สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วขอพูดเรื่องแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ ที่มันจะออกพรุ่งนี้จริงๆอ่ะจะทำหลายวันละ พอจะทำปุ๊บไม่สบาย จะทำปุ๊บ ก็ติดงานด่วนที่ค้างเอาไว้ตอนไม่สบาย พอจะทำปุ๊บ ก็ มีเหตุนู่นนี่นั่น จนเมื่อวานมีอุบัติเหตุตกบันได โคตรอายเลย จึงทำให้ที่ตอนแรกทำแผนไว้ว่าจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวาน ต้องเลื่อนออกไปนะคะ เพราะว่าเสียเวลาไปอยู่โรงพยาบาลเมื่อวานกว่าจะได้กลับถึงบ้านก็ตีหนึ่งกว่า เกือบเกือบตีสองนะคะ เอ่อ บางคนถ้าได้ดูคลิปแนวทางการเสี่ยงโชค ประจำวันที่สิบห้าก็จะเห็นว่า ขาเขาเฝือกแล้วนะ <laughs> เขาเฝือกอ่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวได้ให้ดู นี่นะคะ ต้องอย่างนี้เลยอะแบบเมื่อกี้ทำคลิปไปแล้วมันอึดอัดอะค่ะ ก็เลยต้องอีกมุมหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้จะต้องซื้อไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรที่จะทำให้คุณเฮง คุณรวย คุณปังทั้งเจ็ดวันนะคะ ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่หน้าแบบ หน้าสดเลยอะงานเนี้ย อ่ะง่ายๆตาก็ตีนี่แหละ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าซื้อเลขอะไรดีนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน เลข ซี เอ็ม ซี ยอดทำบุญหรือ รถที่ใช้ไปทำบุญก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับวันอาทิตย์สำหรับหวยรัฐบาลนะ ไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะคะ แล้วก็มาต่อด้วย วันจันทร์ ถ้ามีแฟนให้ซื้อเลขแฟน ถ้ามีคนรักซื้อเลขคนรัก ถ้ามีกิ๊กกับแฟนพร้อมกันก็เลือกคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดนะคะ สำหรับคนวันจันทร์ ย้ำนะ นี่ไพ่สำหรับคนวันจันทร์ ขอให้พวกคุณเฮงนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่วันอังคาร ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เขาเรียกนะ คุณพ่อหรือ ญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่เป็นเพศชายก็ได้ ย้ำนะคะ คนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายก็ได้ รับรองคุณจะมีโชคค่ะ ส่วนคุณวันคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ เพราะวันนี้ คุณแม่จะให้โชค โดยเฉพาะเลขที่แม่ชอบ ถามแม่ชอบเลขอะไรได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณแม่เสียชีวิตแล้วก็ให้เอาวันเดือนปีที่ท่านเสียชีวิตมาบวกรวมกันแล้วซื้อนะ ชัดเจน ไพ่ใบนี้สำหรับคนวันพฤหัสบดีนะคะ ให้ซื้อเลขวันที่มีความสุขที่สุด วันที่แฟนขอแต่งงาน วันที่ลูกคลอด วันที่เรียนจบ วันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นวันที่ดีที่สุดของเราในชีวิตตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ นี่คือไพ่ของคนที่เกิด วันพฤหัสบดีค่ะ ย้ำไพ่ของคนวันพฤหัสนะ มาต่อกันที่ไพ่วันศุกร์วันเดียวกับแก้วเลย ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ สมมุติว่าเราไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่มาเราส่องซื้อเลขนั้น หรือ ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาก็ได้ค่ะ ย้ำนี่คือไพ่ของคนวันศุกร์วันเดียวกับแก้วเลยนะคะ มาต่อกันที่วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ได้ไพ่พาท้าววิรุณปากแก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขเบอร์มือถือ หรือย้ำนะเลขเบอร์มือถือหรือเลขรหัส เอ ที เอ็ม เลือกเอาสองตัวท้ายนะคะ นี่คือแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลหรือลอตเตอรี่รัฐบาลในวันพรุ่งนี้ ถ้าดูคลิปกันแล้วเห็นว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์อย่าลืมกดแบ่งปันกดแชร์ให้แก้วด้วยนะคะ ขอให้พวกคุณโชคดีมีชัยค่ะ